ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาด มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ และร่วมกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community นำโดยนางสาวกนกพันธ์ชลศิลป์ผอ.สกร.ระดับอำเภอโนนสะอาด เพื่อให้ครูและบุคลากรมีองค์ความรู้ นวัตกรรม และประเด็นความรู้ที่น่าสนใจ ที่เกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูแต่ละคน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนชุมชน และสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรม กิจกรรม PLC Professional Learning Community หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นกิจกรรมที่ครูผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และพัฒนาวิชาชีพ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยมีเป้าหมายร่วมกันและการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยประโยชน์ 4 ข้อของ PLC คือ ผู้บริหารครูร่วมกันแบ่งปันแนวคิด เพื่อพัฒนาแนวทางการสอน และสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา บรรลุศักยภาพสูงสุดของตนเองได้คือ 1. ได้สะท้อนความคิด 2. ปรับปรุงการเรียนการสอนได้โดยตรง 3. สร้างความสัมพันธ์ที่ดี 4. ติดตามงานวิจัยและเครื่องมือใหม่ๆสำหรับห้องเรียน
คำหลักของมันเนาะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ แต่ว่าเมื่อเป็นอ่านทำความเข้าใจแล้วนี่พฤติกรรมของมันก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมงานในองค์กรนั่นแหละอย่างของเราครูนี่ก็อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้บริหารกับครู หรือว่าครูต่อครูก็ได้เพื่อที่จะนำปัญหาหรือสิ่งที่เราพบเนี่ยมาแก้ไขถ้าไม่มีปัญหาสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วเราจะต่อยอดยังไงให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้
กับผมนายอัครวงศ์จันทร์บุญครับเป็นครูสกรระดับตำบลพลงามครับ ในส่วนของการมาพบกลุ่มของนักศึกษาครับก็เราก็พบกลุ่มรวมครับพอครับพบกลุ่มรวมก็คือครู4คนแล้วก็เอานักศึกษามาพบกลุ่ม ก็ส่วนนี้ที่มาพบกลุ่มแล้วก็มีใบงานให้ครับทุกอาทิตย์ครับตามแผนการเรียนรู้ครับบูรณาการครับ
สำหรับบุงแก้วนะครับที่ตอนนี้ที่ขาดเลยก็คือทีวีนะครับ ก็อยากได้ทีวีอยู่ครับ เพื่อที่จะใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือบุงแก้วก็มีสื่อพอสมควรอยู่ครับในการเรียนการสอนแต่ว่าที่ใช้ไม่ได้คือหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีทีวีที่จะ ฉายให้นักศึกษาร่วมกระบวนการในการเรียนรู้นะครับ ก็ อาศัย คุณครูเป็นผู้บรรยายก่อนนะครับ ก็เลย สื่อการเรียนอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าครูที่ลงสอนนะครับ ก็มีตารางก็ตัวผมเองนะครับ ก็จะพบกลุ่ม อังคารกับพุธนะครับ แล้วก็น้องๆครูฟองกับครูมดก็จะพฤหัสศุกร์เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นะครับ ก็จะมีครูลงตำบลทุกวันอยู่แล้วครับ ปัญหาเลยคือ นักศึกษาบางคนมาพบกลุ่มครั้งเดียว ครั้งต่อไปก็ไม่รับโทรศัพท์ครับอันนี้คือหนึ่งปัญหาคือการแก้ปัญหาก็คือ ตอนนี้ถ้าพูดถึงการ แบบทดสอบออนไลน์ก็ไม่100%ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า ปัญหาหลักเลยถ้า ไม่มาพบกลุ่มแล้วลงไป ตามบ้านก็ไม่เจอเหมือนเดิมครับเข้าบ้านก็ช่วงดึกๆถ้าเป็นนักศึกษาของบุ่งแก้วทางบุ่งแก้วเองนะครับถ้าเป็นนักศึกษาที่สนใจจริงๆก็มีมาพบกลุ่ม ถ้าเยอะสุดนี่ก็8 คนได้ครับปัญหาหลักๆคือนักศึกษา ที่เป็นวัยรุ่นที่เป็นวัยแรงงานนะครับส่วนมากไปพื้นที่ต่างจังหวัดครับ ไม่ค่อยได้ มาพบกลุ่มแต่ว่าถ้า ออนไลน์ก็เป็นบางบุคคลที่สนใจจริงๆเขาถึงจะทำแบบทดสอบออนไลน์ให้เรานะครับก็มีแบบตอบกลับมาก็ไม่ทุกคนครับ แล้วก็นักศึกษาที่มาทำกิจกรรมมาพบกลุ่มจริงๆก็มีใบงานนะครับแต่ละคาบมีใบงานแล้วก็ สรุปเป็นตัวแทนพอเรียนจบแต่ละชั่วโมงเราก็จะให้ตัวแทน สรุปองค์ความรู้อยู่แล้วครับร่วมกับคุณครูอยู่แล้ว ก็จะมีแฟ้มนะครับให้นักศึกษา สำหรับเก็บรวบรวม ข้อมูลนะครับคล้ายๆเป็น portfolio ของนักศึกษาเองนะครับก็จะมี
กลุ่มนักศึกษาส่วนมากที่มาพบกลุ่มจะเป็นวัยรุ่น คนมาเช้าก็จะเช้า คนตื่นสายก็จะสายหน่อยไปปลุกเอาถึงบ้าน แต่ก็มาให้อยู่ค่ะ ก็มาประมาณสักหกคนแล้วแต่วันค่ะ4 คน 5 คน 6 คน 7 คน 8 คนแล้วแต่วัน ก็ให้ความสนใจอยู่นะคะ คนที่มาประจำก็มาประจำเลย คนที่มา สัญจรก็มาบ้างนะคะ ก็แล้วแต่วันนะคะส่วนสื่อการเรียนการสอนก็มีการเตรียมใบงานให้นักเรียน ใบความรู้กับใบงานนะคะ ให้ทำทุกอาทิตย์นะคะ คนไม่มาครูก็ได้นัดหมายให้มาเอาใบงานไปทำที่บ้านแล้วมาส่งนะคะ คนที่มาไม่ได้ส่วนมากก็จะเป็น1ผู้สูงอายุ2คนไปทำงานนะคะสามครูก็พยายามนำใบงานนี้ให้ทำนะคะ แล้ว นักศึกษาที่มาพบกลุ่มก็จะบางคนจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลย ก็มีโดยแก้ปัญหาก็จะพากันนะคะ ครูในตำบลก็จะพากันเนี่ยให้คัดไทยคำที่ยากๆนะคะ ก็จะมีสมุดให้สมุดที่ตีเส้น ก็จะหัดให้คัดเต็มบรรทัดครึ่งบรรทัดอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ บางคน อ่านไม่ออกก็จะคัดแล้วก็จะพาอ่าน นะคะบางคนขาดความมั่นใจในการที่จะพูดบางคนพูดภาษากลางไม่ชัดเวลาอ่านนะคะครูก็จะพาพูดนะคะพาพูดบ่อยๆให้เขาหัด present นะคะ ราะว่าเขาก็จะได้มีความเคยชิน
สำหรับสกรระดับตำบลโพธิ์ศรีสำราญนะคะ ก็มีบุคลากรอยู่ทั้งหมด 5 คนค่ะ ในการหัวข้อที่1การนำนักศึกษามาเรียนนะคะ ก็พวกเราก็จะช่วยกันตามนักศึกษามาเรียนนะคะ ก็จะมีบางวันมากบ้าง บางวันน้อยบ้าง ปัญหาก็จะคล้ายๆกันกับทุกๆตำบลนะคะ แต่สำหรับ โพสีก็จะอย่างของหนูอย่างเงี้ยก็จะเวียนนักศึกษาอย่างสัปดาห์นี้ตามคนนี้ตามสัปดาห์ถัดไปตามคนนี้ค่ะ ก็คือนักศึกษาไม่สามารถที่จะมาพบกลุ่มได้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วค่ะ ก็ใช้วิธีการเวียนนักศึกษาเอาเพื่อให้นักศึกษาไม่เบื่อนะคะ ก็จะมีใบงานให้นะคะในทุกๆครั้งนะคะ แล้วก็ ครูทุกคนก็อันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูที่อยู่ในตำบลด้วยว่าช่วยกันดีในการตามนักศึกษาก็จะพยายามตามให้ มาทุกสัปดาห์ให้เยอะได้มากที่สุดนะคะได้ก็มีวิดีโอที่ท่านผอ.สั่งให้ทำอยู่แล้วนะคะ เราก็จะนำ เรื่องเหล่านั้นนะคะ มาเข้าสู่ในกระบวนการเรียนการสอนนะคะ ก็สัปดาห์นี้อาจจะเป็นวิชานี้หรืออาจจะเป็น2วิชานะคะ ในการที่ครูเข้าไปสอนนักศึกษาทำยังไงก็เอาแบ่งหัวข้อกันนะคะผอ.แบ่งหัวข้อเข้าสอนนะคะ แล้วก็จะมีใบงานสำหรับนักศึกษาที่ไม่มาเราก็จะตามนักศึกษามา ในบางหัวข้อที่มันอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของส่วนวิดีโอที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเราก็จะสอดแทรกเพื่อให้นักศึกษาไม่เบื่อนะคะ ก็จะมาเปิดให้นักศึกษาดูนะคะ ก็ให้ความร่วมมือดีนะคะ ในการเรียนการสอนนะคะครูทุกคนก็ช่วยกันดีค่ะ ก็เปลี่ยนกันเข้าๆออกๆนะคะ ตามหัวข้อที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะคะ
สกลระดับตำบลโนนสะอาดนะคะ ในเรื่องการพบกลุ่ม ก็ตามที่ท่านผอ.ได้เห็นนะคะ ข้อด้อยนะคะ เหมือนถ้าเราเทียบกับสกลระดับตำบลอื่นๆนะคะ พอครูเราเห็นเราก็รู้สึกไม่ได้สบายใจเลยนะคะผอ.แต่ว่าเราก็พยายามนะคะ เพราะว่า บางทีเราตามนักศึกษาจะเห็นว่าบางทีนักศึกษาที่มาก็จะเป็นคนเดิมนั่นแหละค่ะที่มา คนที่ไม่เคยมาก็จะมีบ้างสลับกันนะคะ แต่นักศึกษาก็ยังน้อยน้อยมากๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็เลยใช้นโยบายนะคะว่าอยากให้ในการพบกลุ่มแต่ละครั้งให้คุณครูหนีบนักศึกษาให้ติดรถมาด้วย เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรา บอกนักศึกษามาแล้วไม่เข้าห้องก็มีเหมือนกับว่าเขาได้โอกาสบอกผู้ปกครองว่ามาพบกลุ่ม แต่ไปที่อื่น กรณีนี้ก็มีนะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะคะ แต่ว่าถามว่ามีไหมมีจริงๆนะคะ ถ้าเขาเอารถมาเองนะคะ เราก็จะควบคุมเขาไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะขออนุญาตต่อไปขอให้คุณครูมีนักเรียน มาด้วย หลังจาก สอนเสร็จก็ให้ไปส่งนักศึกษาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ในการทำกิจกรรมของเรานะคะสกลระดับตำบลโนนสะอาดของเรานะคะ ก็จะแบ่งการพบกลุ่มอยู่เป็น3วันนะคะ ซึ่งวันอังคารนะคะ เราจะพบกลุ่มทั้ง4คนเลยนะคะ วันพุธก็จะมีของครูสรชนะคะ แล้วก็วันศุกร์จะเป็นของครูสกลระดับตำบลทั้งสองท่านนะคะก็จะ
ตำบลโคกกลางนะครับก็มีครูอยู่ทั้งหมด4ท่านนะครับ ซึ่ง เรื่องของการเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวของครูที่จะทำการสอนนะครับ ในแต่ละสัปดาห์ที่ทำการสอนนะครับเราก็จะบันทึกแผนนะครับที่เราได้ทำไว้นะครับว่าสัปดาห์นี้เราสอนวิชาอะไรบ้างนะครับสอนวิชาอะไรบ้างแล้วก็จะมีการเตรียมสื่อนะครับเตรียมสื่อเพื่อที่จะ ทำการจัดการเรียนสอนให้กับนักศึกษาก็จะมีทั้งสื่อที่เป็น วิดีโอเป็น PowerPoint แล้วก็เป็นแบบสอบถาม เป็นแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ จะมีแบบทดสอบย่อยนะครับให้นักศึกษาได้ทำทุกสัปดาห์นะครับทุกสัปดาห์ก็จะมีการทำแบบทดสอบแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับในรายวิชาใน เรื่องที่เราสอนนะครับทุกสัปดาห์แล้วก็ ในส่วนของ เอกสารผลงานนะครับก็จะให้ครูนะครับเก็บตัวเอกสารไว้เป็น ของนักศึกษารายครูนะครับไม่ให้นักศึกษาเก็บนะครับก็คือครูจะเก็บรวบรวมไว้นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าให้นักศึกษาถือกลับบ้านมันจะหาย ถึงแม้ว่าเราจะมีการให้เขานะครับบางที เขาก็ไม่เก็บใส่ทั้งหมดนะครับก็คือให้ครูเก็บรวบรวมไปเลยนะครับแล้วก็จะมีการบันทึกคะแนนนะครับให้กับ วันพุธกับวันศุกร์นะครับเป็น <laughs> วันพุธกับวันศุกร์นะครับ โดย ในการจัดการเรียนการสอนในการสอนนักศึกษานั้นนะครับ ก็ จะมีการหมุนเวียนกันไปสอน ทุกคนนะครับทุกครูนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีผมไปสอนสมมติว่าในบทนี้เรามีอยู่4เรื่องก็รับไปคนละเรื่องนะครับ ผมสอนเรื่องแรกเสร็จแล้วนะครับก็ครูท่านต่อไปก็มาสอนเรื่องที่2นะครับเรื่องที่3เรื่องที่4จบในบทหนึ่งหรือว่าจบในบทเรียนที่ตามแผนแล้วก็จะมี แบบทดสอบให้นักศึกษาได้ทำนะครับทำแบบทดสอบหลังเรียนทุกครั้งนะครับแล้วก็มีการบันทึกคะแนนนะครับเรื่องปัญหาในผู้กลุ่มนะครับในพื้นที่ตำบลโคกกลางเองเนี่ยต้องขอเรียนให้เราว่ายังมีอยู่2ฝั่งของถนนนะครับทางฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยเป็นฝั่งที่อยู่ไกลจากสกรระดับตำบลนะครับ นักศึกษาฝั่งนี้ก็จะมาน้อยถึงน้อยมากนะครับเพราะว่าการเดินทางด้วยการเดินทางที่มีระยะทางที่ไกลแล้วก็ นักศึกษาที่ อยู่ในพื้นที่เองนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ คนที่อยู่ในพื้นที่เองเนี่ย ก็อยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ ไม่ถึง 20% ของนักศึกษาทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ต่างพื้นที่ก็คือไปทำงานต่างพื้นที่นะครับแต่ว่านักศึกษาทุกคนที่มาลงเรียน ของครูแต่ละท่านก็ จะมีการติดต่อนักศึกษาอยู่ตลอดนะครับคือนักศึกษาทุกคนเนี่ยสามารถติดต่อได้ นะครับเรียนเป็นการนักศึกษาว่า คนที่มาพบกลุ่ม กับคนที่ไม่มาพบกลุ่มรอดูตอน ผลการเรียน มันต้องได้ไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนที่มาพบกลุ่มเนี่ย การันตีอยู่แล้วได้เกรด3เกรด4อยู่แล้วเพราะว่าคะแนนเก็บครูให้เกือบเต็มอยู่แล้วไม่ต่ำกว่า50คะแนน คนที่ไม่มาก็มีแค่คะแนนอย่างเดียวคือคะแนนสอบ นะครับคนที่ไม่มาก็ได้แค่คะแนนสอบอย่างเดียวคะแนนเก็บอย่างมากก็ได้ประมาณ40คะแนนคนไปสอบอีก10คะแนนมันก็ได้แค่เกรดหนึ่ง นะครับ ก็คือเราก็พยายามโน้มน้าวใจให้เขา มาหาเรานะครับ มาหาคู่คิดว่า นะครับ
ไปสอนนะคะเทคนิคนะคะจากสภาพที่พบนะคะ เพราะว่าครูเรานะคะยังขาดการนำเทคนิคกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย แล้วก็น่าสนใจค่ะเพราะบางแห่งจะใช้สื่อรูปแบบเดิมขาดความน่าสนใจนะคะพอแล้วก็ จะดูทุกครั้งที่ได้ติดตามนะคะ แล้วก็สำหรับนักศึกษาที่มาพบกลุ่มน้อยบางทีก็เป็นปัญหาแต่บางทีแล้วก็จากปัญหาตรงนี้นะคะ เมื่อปีล่าสุดที่หนูไปพบกลุ่มนะคะ มีนักเรียนมาพบกลุ่ม3คน แต่สามารถจากที่แรกหนูก็ไม่กล้าให้เขามานำเสนอ เพราะเรายังไม่คุ้นเคยกับนักเรียน แต่พอนี้เราสอนไปนะคะ ครูก็โดยอาศัยการสังเกตผู้เรียนค่ะว่าพฤติกรรมเขาเป็นอย่างไรนะคะ จากที่เรารู้ว่าเขาอาจจะไม่โต้ตอบเราในชั้นเรียนค่ะผอนะคะ แต่เขาเด็กด้วยความที่ครูแป้งแจ้งนะคะเพราะว่าคืออายุเขาต่างกัน การเรียนเขาต่างกัน แต่ว่าเขาสามารถที่จะถ่ายทอดแล้วก็ช่วยเหลือกันได้ค่ะเพราะคือตรงนี้อาจจะเป็นครูอาจจะมีความคิดว่านักเรียนจะไม่กล้าให้ทำงานไม่กล้าให้มานำเสนอ เพราะว่ากลัวให้มาทำงานแล้วทำงานกลุ่มหรือว่านำเสนอขึ้นมากระบวนการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น นักเรียนจะไม่มาพบกลุ่มมากนะคะพอแล้วก็ตรงนี้หนูก็เลยได้ลองฝึกว่าลองให้นักศึกษาลองทำงานเป็นกลุ่มกับงานเดี่ยวดูซิเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็อย่างที่ในการสอนนะคะมีการเสริมแรงโดยการสร้างกำลังใจนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นของขวัญก็ได้ค่ะพออาจจะเป็นกระดานปรบมือการชื่นชมอะไรต่างๆ ก็ได้ค่ะเพราะว่า จะทำให้เขารู้สึกว่าเราให้ความสนใจกับผู้เรียนไม่ใช่ว่าเราเห็นบางคนนะคะที่เขาก้มนะคะไม่ได้สนใจเพื่อนในชั้นเรียน หรือว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนแต่สำคัญคือการสังเกตผู้เรียน แล้วก็วิเคราะห์ว่าแต่ละคนที่มาเรียนเป็นอย่างไรนะคะ แล้วทำไมบางคนถึงไม่มาเรียน และสื่อที่เราใช้สอนสัปดาห์นี้เราอาจจะเป็นหนังสือพิมพ์ อาจจะเป็นหนังสือเรียน อาจจะเป็นวิดีโอ แต่ทีนี้บางทีนักเรียนก็อาจจะมีโทรศัพท์มาด้วย เราก็จะให้ใช้สื่อที่เขามีอยู่ในมือของเขา ไม่จำเป็นว่าต้องดูจากสื่อของครูเท่านั้น ลองให้เขาคิดดูซิว่านอกจากสื่อทีวี สื่อวิดีโอที่ครูให้ดู หนูมีอะไรที่จะดูได้อีกค้นคว้าได้อีกนะคะ สื่อถือว่าเป็นสำคัญแล้วก็เทคนิคของคุณครูที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนผู้เรียนนะคะ ที่จะเป็นการดึงผู้เรียนให้มาพบกลุ่มนะคะ แล้วก็สนใจที่จะทำงานร่วมกับคุณครูในการที่จะกล้าโต้ตอบกล้า ที่จะทักหาครูส่วนตัวว่ามีปัญหาแบบนี้เพราะในบางครั้งในชั้นเรียนเขาไม่กล้านะคะ เราก็จะดูก็คุณครูก็สอนประจำเนาะอาจจะคุ้นเคยกว่าพี่เนาะแต่ที่พี่สังเกตก็คือเรื่องของเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแล้วก็บางทีนั่งเรียนอยากให้นักเรียนมีการลุกขยับตัวหน่อย ไม่ใช่ทั้งคาบอยู่แต่ที่เดิมนะคะ ถ้านักเรียนได้ขยับนิดหน่อยเขาก็จะได้ทำเหมือนมีการ active ตัวเองว่าคุณครูสนใจเขานะ ไม่ใช่มานั่งให้คุณครูเฉยๆในแต่ละคาบเรียนแล้วก็กลับไปนะคะช่วงที่มีการทำงานนะคะทำในชั้นเรียนก็จะดี เพราะว่าเราจะได้รู้ว่านักเรียนได้ทำงานเป็นอย่างไรบ้างหนึ่งวิเคราะห์ได้เลยว่าอ่านผู้เขียนเขาได้หรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้อย่างที่ครูหลายคนบอกว่าไม่ได้ก็จะมีอย่างครูเจี๊ยบเนาะก็ทำให้นักเรียนจากที่เขียนไม่ได้เขียนไม่เป็นเขียนได้เขียนคล่อง หรือบางคนอาจจะคิดว่ามีการสับเปลี่ยนมาเรียนเพราะว่ากลัวมาเรียนแล้วไม่มาเนาะแต่จากที่ครูเจี๊ยบพูดให้ฟังจะเห็นว่านักเรียนมีความชอบ มีความคุ้นเคยก็เลยกล้าที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็มาพบกลุ่มนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือครูต้องฝึกสอนค่ะว่าเป็นว่าเอ้ยไม่กล้านะคะเหมือนนักเรียนนะคะมาพบกลุ่มครั้งแรกครั้งสองครั้งสามก็จะมีการปรับปรุงตัวคุณครูหัดพบกลุ่มหัดพูดหัดคุยก็จะทำให้เกิดการพูดคล่องขึ้นกล้าที่จะนำเสนอมากขึ้นค่ะพอขอบคุณ
ก็ ปัญหามันก็คล้ายๆกันเนาะก็คือนักเรียนมาบ้างไม่มาบ้างแต่ว่าของ